สวัสดีกันด้วยนะครับ พบกับรายการ ที ซี จี Gamer ที วี Channel นะครับ วันนี้ก็อยู่หน้าที่เดสก์ท็อปกับผมเอง แล้วก็อีกสองคนในสายนะครับ สวัสดีครับ
เดียบ
โอเค
ไม่มีใครเสกแบบโอ้
วันนี้ก็จะมาสอนการลงธีมหรือลงธีมคอมในหน้าจอคอมนั่นเองนะครับ หรือเปลี่ยน skin skin ของคอมนั่นเอง ของหน้าจอเนี่ยโอเค
หรือเปลี่ยนหน้าเดสก์ท็อปนั่นเอง
เออ นั่นแหละ <laughs> พูดไม่ถูก นั่นแหละ ลิ้นพันๆกันอยู่ด้วย
ฉันไม่เคยดังและยัง
ง่วงนอนด้วยครับโอเค
ภาษายาก
คงเดิมตอนนี้
ส่วน อ่ะ ส่วนวิธีลงก็อย่า
รู้ว่าตอนไหน
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะสอนทำกันเลยโอเค
ฉันก็คนหนึ่งแต่รักฉันยิ่งใหญ่ใหญ่กว่าใคร
เอาอื่นเข้า Google ก่อน ส่วนสำหรับคลิปนี้สำหรับ Windows เจ็ด โดยเฉพาะนะ
เธอคงรู้ดี
โอเค ธีมนี้สำหรับ Windows เจ็ด เลย
ยังคงมีแค่เธอและต่อไป
เดี๋ยวผมจะสอนวิธีวิดีโอแปดครับ
Windows แปด
เฮ้ยวินแปด
ยัง
Windows
ลง
จะมี
แปด
ง่ายอะ
แค่เธอ
มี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 
เฮ้ย
จนสุดท้ายกาย
มีคน มีคนทำเกือบทำให้คอมพังไปแล้วหนึ่งคนครับ
แตกสลา
ซึ่งอยู่ในสายนี้ด้วยจะแต่จะไม่บอกว่าเป็น
ยจนวันที่ฉัน
กูเองล่ะ
ใครนะ
จากไป
โอเคมามาสารภาพ
เชื่อเธอความรักไม่เคยห่างหาย
ซึ่ง
มันเป็นของ
เฮ้ย
มันมัน
วิเอ็กพีมึงไปโหลดทำไมก็ไม่
Oh no มันสถิตอยู่ในใจ
โอเคครับ โอเคครับ
ชายคนนี้มันไม่อาจที่จะลบล้างเรื่องราวดีๆหัวใจ
อ่าอันดับแรกก็เข้ามาที่เว็บ นี่ก่อนเลยเดี๋ยวผมจะให้ ลิงก์โหลด ของ Win เจ็ดไว้ใต้
ฉันจะมีแต่เธอ
คลิปนะ โอเค
เท่านั้น
อ่า ก็เลือกธีมที่ต้องการกันเลย
เธอมาเติมให้ชีวิตมีการเปลี่ยนผันเธอมาทำให้เวลาแห่งรักสวยงามทุกวันหัวใจฉันจะมีแต่เธ
มีมีตั้งหลายแบบ เป็นธีมของอนิเมะโดยเฉพาะเลย สมมติว่าผมจะเอาโอ้เฟซิโร่ก็มี เดี๋ยวดูก่อนนะครับ
อีบูเอ็กซิสไหม
อ
มี มี มีบูเอ็กซ์
หาไม่ค่อยเจอเลย
โอเค ผมเจอแล้วบูเอ็กซ์อ่ะ สมมติว่า ผม
วินแปดนะ
ของ Win เจ็ดไฟ อ่า ก็เว็บนี้ของ Win เจ็ดโดยเฉพาะผมว่าอ่ะ
ฉันไม่เคยดัง
ผมอยากลงอันนี้ใช่ไหมอ่ะก็กดโหลดกันเลย
และยังคงเดิมตอนนี้
อ่ะ ดาวน์โหลด
มึงจะโหลดหาเหวอะไรอ่ะ
รู้ว่าตอนไหนอ๋อฉันก็คน
บูเอ็กซ์ไง
เดี๋ยวระวังโดนเตะระวังโดนเตะ
หนึ่งแต่รักฉันยิ่งใหญ่ใหญ่กว่าใคร้
ปิ วเออตายหา
เธอคงรู้ดี
สักครู่นะครับ เน็ตช้า
ยัง
จักไม่
ไปหรือว่า
คงมี
ขัว
หรือกากไปก็ขออภัยด้วยนะครับคลิปนี้ไม่ถึง
แค่เธอและต่อไป ยังจะมีแค่เธอจนสุดท้าย
อาจจะไม่ถึง <laughs> ห้าทีก็ได้
อาจจะถึงหนึ่งวิก็ได้ทุย
กาย แตกสลา
เราไปดูทีมมันอื่นกันดีกว่า
ยจนวันที่ฉันนั้นล้มจากไป
บีดก็มีนะ อันนี้ผมลงไปแล้ว
เชื่อเธอความรักไม่
บีดไม่เอาบีดแดกคอม
สไตล์เกตก็มี
เคยห่างหาย
แต่กูด่าพ่อให้มึงด่าบีกู
Oh no มันสถิตอยู่ในใจ
ครับ
ชาย
เดี๋ยวเรา
ครับบีด
คน
เอาใหม่เอาใหม่เข้ามา
เป็น
นี้มันไม่อาจที่จะลบล้างเรื่องราวดีๆ
หน้าเดสก์ท็อปที่ดีมากเลยครับ
ภูมิใจ
หัวใจฉันจะมีแต่เธอ
ไปขอถ่ายภาพก่อน
เยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย
เท่านั้น
ของอนิเมะโดยเฉพาะแล้ว
ถ่ายทำไมล่ะครับ
เธอมาเติมให้ชีวิตมีการเปลี่ยน
สำหรับเว็บนี้เดี๋ยวผมให้ไว้ใต้คลิปเลย
ภาพก่อน
ผันเธอมาทำให้เวลาแห่งรักสวยงามทุกวันหัวใจ
มีปัญหาอะไรก็คอมเมนต์ได้ งำงำ
ฉัน
หรือมัน error วะเนี่ยไม่แน่ใจ ถ้ากูเปลี่ยนเป็นรีบอร์นได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ รีบอลของพวกคุณ
หุบปาก
ยังคงมีแค่
โจอี้
แสดงว่าช้ามากเลยเนี่ย
เธอและต่อไป
สงสัยเปิดคอมไว้นานเกิน
ยังจะมีแค่เธอจนสุดท้ายกาย
โอเค แล้วก็
ผมเยอะ
แตกสลา
อืมฮือ
ย
ดาวน์โหลดดาวน์โหลด
จะ
<laughs>
ก็ดาวน์โหลดแบบนี้เลย
ฉันหมดลมจากไป
อ่าผมเอารีบอสได้แล้วโอเค กดเข้าไป
เชื่อเธอความรักไม่เคยห่างหาย
กด เอ่อ ผมเซฟไว้ที่
Oh no
เซฟไว้ตรงไหนก็ได้
มันสถิตอยู่ในใจ
โอเค เริ่มดาวน์โหลด
ชายคนนี้ มันไม่อาจที่จะลบล้างเรื่องราวดีๆ
ดาวน์โหลดพอมาดาวน์โหลดเสร็จแป๊บเดียวแหละ
หัวใจฉันจะมีแต่เธอ
อ่า
เท่านั้น no เธอมาเติมให้ชีวิตมีการเปลี่ยนผัน เธอมาทำให้เวลาแห่งรักสวยงามทุกวันหัวใจฉั
อืม ทำบอกผมมันไม่เป็นตามภาพอะไรขออภัยนะครับพอดีผมใช้
น
ทีมมันนี้อยู่แล้วข้างล่างมันเปลี่ยนเป็นอย่างนี้นะครับ โอเค เปิดไป อ่า ก็ขึ้น ก็จะขึ้นประมาณนี้นะ กด next ไป โอเคแค่ตรงนี้ก็มันจะมีคีย์อยู่ มีเพลงด้วย อ๋อบางอันก็ไม่มีคีย์นะ ผมลืมบอก แต่ดูด้วยนะครับว่าอันจะมีคีย์เขาบอกอยู่ในเว็บ ถ้าผมจำไม่ผิด โอเค เราก็ลงทีมมาเรียบร้อยแล้ว
ได้
อ่า ก่อนอื่นก็ถ้าบางอันมันจะมีคีย์นะคะสำหรับ
อืม
ทีม พวกนี้นะ โอเค พอเมื่อลงเสร็จคุณก็ อืม มาเปลี่ยนทีมได้ตรงนี้นะครับ บอนิเซอร์ กดที่ขวา บอนิเซอร์ โอเค ก็จะเจอทีมของคุณอยู่ตรงนี้นะครับ ที่คุณโหลดมา เนี่ยประมาณนี้แหละ นี่คือทั้งหมดทั้งหมดที่ผมโหลดมานะ
โอ้สกาย
โอเค กดเปลี่ยนไปเลย
ไม่ได้ก็ไม่บอก ต้องเหิน อันนี้จะเหินได้มั้ง
โอเคครับ หน้าจอของผมก็กลายเป็นรีบอลทีมของรีดอนเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค นี่ครับ ก็ มีแค่นี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอลาไปก่อนสำหรับ ที ซี จี Gamer ที วี Channel นะครับ ในการเปลี่ยนทีมครั้งนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้ว ง่ายๆ สบายๆนะครับ โอเค โอเค ย้ำอีกที วินเจ็ด วินเจ็ด วินเจ็ดเท่านั้นนะครับ วินโดว์อื่นลงไม่ได้ โอเค ไปละ ไอ ไอข้าง ไอข้างในนี่ก็ขำอะไรเนี่ย โอเค ไปละ บ๊ายบายบายแจ้
ไอ้เหี้ยเล่นแกเรวะแม่งแม่ง
เจอปืน